สวัสดีครับวันนี้มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้เรานำเสนอ การรับเงินค่ามิเตอร์ไฟฟ้าคืนนะครับ เปิดสามขั้นตอนการรับเงินคืนเริ่ม ยี่สิบห้า มีนา รับเงินวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา หกสาม นี้นะครับ เงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้า วันที่ สิบสาม มีนาคม นายประเทศศรีชมพู รองเลขาธิการสำนักคณะกรรมการ กำกับกิจการพลังงาน เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้า ครอบคลุม ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านรายครับ วงเงิน สามหมื่น ล้านบาท ที่ประชุมร่วมกับการไฟฟ้านครหลวง กฟน.และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กฟผ.ได้ข้อสรุปเปิดให้ประชาชนและกิจการขนาดเล็ก ลงทะเบียนผ่านสองการไฟฟ้า ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเป็นต้นไปครับ กำหนดเริ่มจ่ายเงินคืนเจ้าของมิเตอร์ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป จนกว่าจะจ่ายครบจำนวนทั้งหมด ส่วนกรณีทายาทเจ้าของมิเตอร์ และผู้ที่ซื้อบ้านมือสอง หรือกลุ่มนิติบุคคลรับมอบอำนาจนั้น ทางสองการไฟฟ้าขอเวลาสองสัปดาห์ในการทำระบบ ตั้งทีมขึ้นมาแก้ไขปัญหาอย่างโปร่งใส เพื่อให้กระบวนการคืนเงินเป็นไปอย่างถูกต้องและโปร่งใส ถึงมือเจ้าของมิเตอร์จริง ซึ่งทั้งสองการไฟฟ้าจะประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ อยากให้ประชาชนเข้าใจว่า เงินประกันมิเตอร์เป็นสิทธิ์ของเจ้าของมิเตอร์ทุกท่าน ดังนั้นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ ไม่ต้องแย่งกันลงทะเบียนนะครับ ต่างกับการลงทะเบียนโครงการชิมช็อปใช้ ที่ให้มารับสิทธิ์ แต่การคืนเงินประกันการไฟฟ้าเป็นสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลได้รับเงินคืนทุกคน ทุกบาทแน่นอนครับ เพียงแต่ต้องลงทะเบียนตามเกณฑ์ที่สองการไฟฟ้ากำหนด โดยขั้นตอนการลงทะเบียน ผู้ยื่นเรื่องสามารถเดินทางไปยังการไฟฟ้า ซึ่งผู้ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครสามารถเดินทางไปยังการไฟฟ้านครหลวง ส่วนผู้อาศัยอยู่ต่างจังหวัด สามารถเดินทางไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือตอนนี้การไฟฟ้าเตรียมวางระบบในการลงทะเบียน ผ่านแอปพลิเคชันของการไฟฟ้าด้วยนะครับ พร้อมแบ่งการยื่นเรื่องเป็น สาม ขั้นตอนคือ หนึ่ง กรอกหมายเลขบัตรประชาชน สอง กรอกชื่อและนามสกุล สาม กรอกเลขที่สัญญาที่กำหนดอยู่ในบิลค่าไฟฟ้า หากตรงกันจะได้รับเงินคืนตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หากชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดกับคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ